จวบบอกอย่าเพิ่งครับตาอัวลุยมาตาอัวให้กับมิเชลลีมาหักข้อมาตรงนี้แล้ววิ่งมายิงโอ้โห
โอ้ย
เหลือเชื่อว่าไม่ได้ครับเอาไปเถอะครับ3แต้มครับท่านเล่นขนาดนี้ครับเอาหยอดมาอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งพันธมิตรเอาโดนสกัดล้มในกรอบไปโทษผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรอย่าไปออกจิรพันธ์ซัดลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห ดูครับประสิทธิ์ยกมาพันธมิตรเนี่ยครับน่าจะเช็คช็อตเนี้ยครับ แต่ก็ดูแล้ว
ก็เหมือนกับ คือเบียดกันแต่ว่า
เบียดกันนะเบียดกับมองลาวินนะครับ
มองระบินก็ไม่ได้ทำอะไร
โอ้เหมือนนัดเจอแบงคอกก็วันนั้นก็โดนทดเจ็บนะครับ
ไอ้เราดูเนี่ยเหมือนไม่มีอะไรแต่มุมมองผู้ตัดสินนะครับอันนี้เดี๋ยวต้องลุ้นกันแล้วครับ
ครับ เนี่ยตรงนี้คือ ก็พยายามมองช่วงล่างอยู่ว่ามีจังหวะปะทะมีจังหวะตัดอะไรกันหรือเปล่านะครับ คือช่วงบนเนี่ยโอเคแหละยื้อยุดฉุดกระชากครับ แต่ช่วงล่างดูตรงนี้ มันไม่มีการสัมผัสกันเลยนะครับ ดูเสร็จแล้วชี้จุดโทษครับโอ้โห
โอ้โห
ครับผู้ตัดสินเป่าให้สัญญาแล้วครับ ตาอัวกับนนท์ เท้าขวาวิ่งมาแล้วก็ซัดตรงนี้โอ้โห
โอ้โห
1-1ครับ
แล้วครับว่าจะให้เล่นกี่นาทีดูครับโอ้โหยิงก็พอๆกับตอนวิลเลียมมอต้ายิงเลยนะครับถือว่ายิงได้เฉียบคมมากครับ
ใช่ครับ กลายนะวันนี้2ประตูที่เกิดขึ้นเนี่ยมาจากลูกจุดโทษทั้ง2ลูกเลยนะครับ โมต้ายิงให้ลำพูนนำก่อนแต่ว่าตาอัวครับตีเสมอให้กับประจวบ